สวัสดีครับ ผมชื่อนายคณิชชัยดวงดี วันนี้ผมจะมาทำการถอดประกอบไดสตาร์ทนะครับ ครับ เครื่องมือที่ใช้ครับ มีไขควงแฉกตัวหนึ่งครับ ไขควงแบนครับหนึ่งด้ามครับ กอกแกกครับ ด้ามข้อต่อสั้นครับ บล็อกเบอร์10ครับ แล้วก็ บล็อกเบอร์13ประแจปากรวมเบอร์8ครับ แล้วก็มีภาชนะที่จะล้างครับ แล้วก็น้ำมันเบนซิน หัวเป่าลมครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการถอดนะครับ ใช้ ไขควงแฉกนะครับ ถอดออกครับ ถอดน็อตออกครับ2ตัว ต่อไปครับใช้กอกแก่กับข้อต่อนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์10เข้าไปครับ
เมื่อไว้เด้
อยู่ในการคลายนะครับ
หืม
ล่มของ ในล่มเขาแก น้ำมันทะลุ
อยู่โอเค
บนเส้นทางที่กว้างแสนไกล
ดูแกนมือมาเลย ไปเจอปะ เดี๋ยวที่ลูกหาสาม
นะครับ เปิดฝาครอบขึ้นครับ
เดี๋ยวเราลูกหาสาม
ก็จะมีชุด ถ่านนะครับ มีอยู่4ก้อนครับ ต่อไปเป็นการถอดชุดถ่านแปลงถ่านออกครับ ขั้นตอนแรกครับ ถอดชุดที่ติดกับ ไดเตะก่อนนะครับ แล้วก็เอานี้สอดเข้าไปครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ดันออก ดันออกครับหนึ่งด้านครับ
เดี๋ยว
ไปตัวอยู่ผู้เดียว มาถือเหล่าถือมาหาอยู่ผู้เดียว
แรงแล้วพี่กูจะวิ่งแล้ว ไปดูหาดูหา
นะครับสองด้านครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นการถอดทุ่นนะครับ ถอดฝาครอบด้านนอกออกกันนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 13ถอดด้านนี้ออกนะครับ ที่พ่วงไฟบวกเข้านะครับ ดึงมาครับ หนึ่งชุดครับ สองชุด ต่อไปเรามาถอดเบอร์ 8กันครับ ตรงที่เตะไดนะครับ
ติดใด
ชุดเตะได
เบอร์ใดมั่ง
เป็นน็อตเบอร์ 8ครับ
นัดโบนนัดโบน
เราก็มาดูที่สะพานไฟนะครับว่ามันสึกหรอมากน้อยขนาดไหน
อืม
ถ้าควรเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ
เออ ควรเปลี่ยนก็มีองศา
ต่อไปเป็นการล้างนะครับ
ลากเรื่อง
เอาไว้เป็นการเป่านะครับ เมื่อเสร็จจากการเป่าครับเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็จะทวนขั้นตอนการถอดนะครับ
บ่
แล้วก็เอาชุด เตะไดครับสอดเข้าไปครับ
กูเหมือนเขาเป็นคนดีไปแล้ว
เข้าไปครับ ใช้น็อตเบอร์8ขันเข้าไปครับ กี่นาที
ติดหมา
ฮะ
เอามาผีเลย
12 ได้อีก7ฮะ บอลูดเดี๋ยวไปตัดเอา
7 นาที
แล้วก็ประกอบเข้าไปก่อนนะครับ
ไหน
เราตรงเพลงตีหอยที่หาขี่
ประกอบอีก เฮ็ดสาๆห้องสาๆหลับ ต่อเบรกทำท่าครับ
ครับ
ต่อปีหลังแล้วค่ะ
ใช้เจเบอร์8ขันเข้าครับให้แน่น
ปีหลังกับปีหลังในสองทีบ่
ทุกคันเงินเหรอ ยืมโทรหาสาว
ของอยู่ถูก
มีเงินตัวเขาบอก
เขาไม่ถูกวะ
ต่อไปเป็นการเอาทุ่น ลงประกอบนะครับ
โดน
ใส่ฝาครอบด้านนอกนะครับ
แต่เป็นแบบ เอา
ที่ฝาครอบด้านนอกที่ตอนประกอบมันก็จะมีไม้ครับที่เป็นติ่งเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วมันจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่มันโดนครับ เห็นไหมครับมันเข้าแล้วครับ
ฮะ 100 100
นี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาใส่น็อต เบอร์13ด้าน เตะ ขาใดนะครับ ใส่เข้าไปครับ เพื่อไม่ให้ป้องกันการใส่ชุดแปลงฐานให้มันเคลื่อน เด้งออกได้ครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ชุด แกนมอเตอร์ครับ สิ้นครับ ใส่ฝาครอบครับ เราก็จะดูครับว่าจะมีชุดนี้ครับ ใส่น็อตเบอร์10 2ตัวครับ
เราจะไปซื้อใส่สอบแบ่งสร้าง
แล้วก็ใช้น็อตอีกตัวหนึ่งครับเข้าไปครับ
เรียกว่านัดไม่ใช่น็อต นัดโบน หมายใส่ถุงมือแล้วเนาะ ที่สร้างซื้อหน่อยนะพี่ ใจน้ำบ่ปัก
เราใส่น็อต เข้าไป2ตัวครับ
อีกอย่างนึงเจ็บปะ เอาไปบ่ ไม่เล่นวะ
ครับขันเข้าไปแน่นครับ โอเคครับ
อีกอย่างนึงเอาไปเส
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ